สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องสรุป 5 จบใน 600 วิคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับ 5 อันดับประเทศที่มีนักเขียนการ์ตูนมากที่สุดในโลก ซึ่งถ้าใครฟังแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำช่องต่อไปด้วยนะครับ เรื่องราวเหล่านี้จะพาเราไปสำรวจวัฒนธรรมการ์ตูนที่แตกต่างกันในแต่ละประเทศ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของผู้คนทั่วโลก เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา 600 วิ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ มาเริ่มต้นกันที่อันดับที่ 5 นะครับ นั่นก็คือจีน ประเทศที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และวัฒนธรรมที่หลากหลาย เพื่อนๆ คิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้จีนมีอุตสาหกรรมการ์ตูนที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ปัจจัยสำคัญที่ทำให้จีนมีอุตสาหกรรมการ์ตูนที่เติบโตอย่างรวดเร็วคือ ขนาดของประชากรที่ใหญ่มาก และเทคโนโลยีที่ทันสมัยครับ จีนมีนักเขียนการ์ตูนจำนวนมากที่สร้างสรรค์ผลงานคุณภาพสูง และเป็นที่ต้องการของตลาดโลก ที่น่าสนใจคือ อุตสาหกรรมการ์ตูนในจีนยังคงเป็นผู้นำในการสร้างสรรค์ผลงานที่หลากหลาย และเป็นที่ต้องการของตลาดโลก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้จีนมีนักเขียนการ์ตูนจำนวนมากครับ นอกจากนี้จีนยังเป็นประเทศที่มีนโยบายด้านวัฒนธรรมที่แข็งแกร่งทำให้ชาวจีนหันมาสนใจการ์ตูนมากขึ้น ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้จีนมีนักเขียนการ์ตูนจำนวนมากครับ เดินทางกันต่อมาที่อันดับ 4 ครับ นั่นคือเกาหลีใต้ ประเทศที่มีชื่อเสียงเรื่องวัฒนธรรมเคป๊อปและซีรีส์เกาหลี เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เกาหลีใต้มีอุตสาหกรรมการ์ตูนที่เติบโตอย่างรวดเร็ว สิ่งที่ทำให้เกาหลีใต้มีอุตสาหกรรมการ์ตูนที่เติบโตอย่างรวดเร็ว คือการที่ประเทศนี้มีนักเขียนการ์ตูนจำนวนมากที่สร้างสรรค์ผลงานคุณภาพสูง และเป็นที่ต้องการของตลาดโลกครับ เกาหลีใต้เป็นผู้นำในการสร้างสรรค์เว็บตูน ซึ่งเป็นการ์ตูนดิจิทัลที่อ่านบนสมาร์ทโฟน ที่น่าสนใจคือ อุตสาหกรรมการ์ตูนในเกาหลีใต้ ยังคงเป็นผู้นำในการสร้างสรรค์ผลงานที่หลากหลาย และเป็นที่ต้องการของตลาดโลก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกาหลีใต้มีนักเขียนการ์ตูนจำนวนมากครับ นอกจากนี้เกาหลีใต้ยังมีนโยบายด้านวัฒนธรรมที่แข็งแกร่งทำให้ชาวเกาหลีใต้หันมาสนใจการ์ตูนมากขึ้น ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกาหลีใต้มีนักเขียนการ์ตูนมากครับ มาถึงอันดับ 3 กันแล้วนะครับ นั่นก็คือ ฝรั่งเศสเบลเยียม ประเทศที่มีชื่อเสียงเรื่องศิลปะและวรรณกรรม เพื่อนๆคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ฝรั่งเศสเบลเยียม มีอุตสาหกรรมการ์ตูนที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ฝรั่งเศสเบลเยียม มีอุตสาหกรรมการ์ตูนที่เติบโตอย่างรวดเร็ว คือประวัติศาสตร์อันยาวนานของการ์ตูนแบบบังเดเดซิเน่ครับ ฝรั่งเศสและเบลเยียมมีนักเขียนการ์ตูนจำนวนมาก ที่สร้างสรรค์ผลงานคุณภาพสูง และเป็นที่ต้องการของตลาดโลก ที่น่าสนใจคือ อุตสาหกรรมการ์ตูนในฝรั่งเศสเบลเยียมยังคงเป็นผู้นำในการสร้างสรรค์ผลงานที่หลากหลาย และเป็นที่ต้องการของตลาดโลก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ฝรั่งเศสเบลเยียมมีนักเขียนการ์ตูนจำนวนมากครับ นอกจากนี้ฝรั่งเศสเบลเยียมยังมีนโยบายด้านวัฒนธรรมที่แข็งแกร่งทำให้ชาวฝรั่งเศสเบลเยียมหันมาสนใจการ์ตูนมากขึ้น ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ฝรั่งเศสเบลเยียมมีนักเขียนการ์ตูนจำนวนมากครับ เข้าสู่ช่วงท้ายแล้วนะครับ กับอันดับ 2 นั่นก็คือ สหรัฐอเมริกา ประเทศที่มีขนาดใหญ่ และมีอุตสาหกรรมบันเทิงที่ทันสมัยที่สุดในโลก เพื่อนๆ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมสหรัฐอเมริกาถึงมีอุตสาหกรรมการ์ตูนที่เติบโตอย่างรวดเร็ว เหตุผลที่สหรัฐอเมริกามีอุตสาหกรรมการ์ตูนที่เติบโตอย่างรวดเร็ว คือการที่ประเทศนี้มีนักเขียนการ์ตูนจำนวนมาก ที่สร้างสรรค์ผลงานคุณภาพสูง และเป็นที่ต้องการของตลาดโลกครับ สหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำในการสร้างสรรค์การ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่และกราฟิกโนเวลซึ่งเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ที่น่าสนใจคือ อุตสาหกรรมการ์ตูนในสหรัฐอเมริกายังคงเป็นผู้นำในการสร้างสรรค์ผลงานที่หลากหลาย และเป็นที่ต้องการของตลาดโลก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้สหรัฐอเมริกามีนักเขียนการ์ตูนจำนวนมากครับ นอกจากนี้สหรัฐอเมริกายังมีนโยบายด้านวัฒนธรรมที่แข็งแกร่งทำให้ชาวสหรัฐอเมริกาหันมาสนใจการ์ตูนมากขึ้น ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้สหรัฐอเมริกามีนักเขียนการ์ตูนจำนวนมากครับ และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่ง ประเทศที่มีนักเขียนการ์ตูนมากที่สุดในโลก นั่นก็คือ ญี่ปุ่นครับ ประเทศในทวีปเอเชียตะวันออกที่มีชื่อเสียงเรื่องวัฒนธรรมป๊อป เพื่อนๆคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ญี่ปุ่น มีอุตสาหกรรมการ์ตูนที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ปัจจัยสำคัญที่ทำให้ญี่ปุ่นมีอุตสาหกรรมการ์ตูนที่เติบโตอย่างรวดเร็ว คือการที่ประเทศนี้มีนักเขียนการ์ตูนจำนวนมาก ที่สร้างสรรค์ผลงานคุณภาพสูง และเป็นที่ต้องการของตลาดโลกครับ ญี่ปุ่นเป็นผู้นำในการสร้างสรรค์มังงะ ซึ่งเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ที่น่าสนใจคือ อุตสาหกรรมการ์ตูนในญี่ปุ่นยังคงเป็นผู้นำในการสร้างสรรค์ผลงานที่หลากหลาย และเป็นที่ต้องการของตลาดโลก ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ญี่ปุ่นมีนักเขียนการ์ตูนจำนวนมากครับ นอกจากนี้ญี่ปุ่นยังมีนโยบายด้านวัฒนธรรมที่แข็งแกร่งทำให้ชาวญี่ปุ่นหันมาสนใจการ์ตูนมากขึ้น ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ญี่ปุ่นมีนักเขียนการ์ตูนมากครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ 5 อันดับประเทศที่มีนักเขียนการ์ตูนมากที่สุดในโลก ที่เราได้นำมาสรุปให้ฟังกันในวันนี้ อุตสาหกรรมการ์ตูนไม่ใช่แค่เรื่องของความบันเทิง แต่ยังเป็นแหล่งรวมความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละชาติ และสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจมหาศาลได้อีกด้วย ถ้าใครฟังแล้วชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษ หรืออยากให้เราสรุปเรื่องอะไรอีก ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ